สวัสดีครับ
สวัสดี
ยัง
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
พี่ตั้มครับ สวัสดีพี่เสครับอยู่ด้วยกันสามอาทิตย์แล้ว
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ อ่า
ครับ
อุ้ยเวลาผ่านไปเร็วมากเลย
อืม แต่เดี๋ยวมันลงทีเดียวมันไม่ลงอาทิตย์ละคลิปหรอกไอ้
อ๋อ โอเคพี่
ไอคนนี้พอมันมีของแล้วมันชอบปล่อย
นะ
อ่ะเราจะกักไว้ทำไม
เออ
อ่ะมาพูดกันถึงปืนกระบอกตรงหน้า ซึ่งเป็นปืนที่หลายๆคน ชอบ
ผมเลย ผมชอบ
อืม
นี่เขาเขา
ผมชอบ
สายแบร์นะพี่
เขาสายแบร์ปืนกระบอกแรกเขาคือแบร์ที่เขาใฝ่ฝัน
อ๋อ อ่าฮะ กลับบ้านไปผมก็แบร์เลยพี่แบร์ทุกวันเลย
แบร์อะไรฮะ
ของ <laughs> แบร์ของเกินเมียพี่
เออผมก็แบร์
แบร์อะไรฮะ
แบร์ แบร์
เนี่ยแบร์เอ้า
อ้าว
ไม่มีอะไรฮะ
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรก็อย่าเล่นนะ เสียเวลา
ผมเดี๋ยวคุณก็จะชักจูงลงอ่ะรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่าอะไร
อ่ะต่อต่อครับต่อ
อ่ะ คุณก็รู้
ผมรู้ไงผมอยากลองวิชาคุณบ้างไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอจะมานั่งหล่อๆอย่างเดียวเลยเหรอ
ผมรู้ด้วยว่ามันเป็นเหล็ก
อ่า
อ่ะ
แล้ว
เอ่อ Premier Two นะมันมันเป็นไม่ใช่คางเต็ม
อ่า ครับ
ครับ เป็น Premier Two
อ่าตัวนี้เป็นเป็นเหล็กเป็นเหล็กนะครับ
ห้านิ้ว ครับ
เฟรมสไลด์เป็นเหล็กลำกล้องเป็นเหล็กนะครับอันนี้เหมือนเดิม guide rod แต่ง
อันนี้แต่งมาเลยพี่
นะครับ อันนี้ guide rod แต่งแต่เราไม่รู้ว่า เป็น guide rod แต่งจาก Red Bear เองหรือว่า guide rod แต่งจากสำนักไหน
ครับ
ผมว่าน่าจะสำนักเดียวกันหมด
อ่า
เขาเจ้าของเดียวกันหมด
อ่านะครับ
เออ
ครับ
แล้วก็ไกตัวนี้เป็นไก อ่าคล้ายๆ Wilson Combat เนาะเป็นไกรู
อืม อ่า
นะครับเป็นไกรู
มีหมุดหยุดไกลไหมมีไหม
มีหมุดหยุดไกอยู่แล้วนะครับแล้วก็อะไรนะลายอะไรนะ
อ่ามี
หนามเตยพี่หนาม
อันนี้ลายลาย
ลายหนังเตย
เตย
หนามเตยก็คือลาย checker หน้าด้ามนะครับแล้วก็
อืม
นี่ มีทั้งหน้าด้ามหลังด้ามเลยนะครับ
มีบอกแม็ก
safe อ่า bore mag เห็นไหม bore mag จะไม่เหมือนวิลสันนี่
อืม
เออบอกแม็กไม่เหมือนบิวสัน
เห็นไหมพี่เสเห็นไหม bore mag จะไม่เรียบ
เออ
เออสู้สู้วิลสันไม่ได้
อันนี้อันนี้ไม่ได้บานไม่ได้บานเท่าวิสันวิสันบานกว่า
อ่านี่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 อันนี้อันนี้อ่า
อ่า
เออ
นี่เราให้ดูเลย
ข้อแตกต่าง
นี่คือข้อแตกต่างความเรียบร้อยนะครับความเรียบร้อยที่เราพูดถึงนะ
นะฮะ
แบร์เนี่ยเป็นปืนที่เอ่อเราพูดว่านักกีฬานี่นี่ทางเขา
สายปั้น
สายปั้น
สายปั้นนะครับสายปั้นนี่นักกีฬาสายปั้นอ่าเขาถนัดปั้น
อืม อันนี้เขาถนัดปั้น เขาปั้นน้ำเป็นตัวเขาชอบหลอกเมียเขา
อ่าใช่
นะประจำเลย
เดี๋ยวนี้มาถ่ายมาคนเดียวได้ที่ไหนหรอ
จะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเหรอ
เออพาพา
มีมีมีสายลับพี่มีสายลับ
มี
พาผู้
ด้วย
สายลับ
ปกครองมาด้วย
พาผู้ปกครองมาด้วย
ผู้ช่วยผู้ปกครอง
อ่าอันนี้อันนี้ประกับด้ามไม่ใช่ของเดิมแล้ว
ครับ
โอ้แต่สวยนะไปกับร้านเป็นตาไม้ด้วย
อ่าครับ ใช่อันนี้น่าจะเป็นประกับด้ามแต่งนะครับ
สวยสวยสวยมาก
น้ำหนักไกลประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่า น้ำหนักไกล
เสให้พี่เสลองนะ
ให้พี่เสลองเราไม่ลองหรอกมือเรา
เออ
ถ้า
ไม่ได้
นี่ก็เป็นลำ
เดิม
match grade นะเป็น
แม
เดิมก็สี่
ลำ
ทเกจใช่ประกันกลุ่มด้วยอันนี้ประกันกลุ่มอยู่แล้ว
ปอนด์เลยนะ
ลำเหล็กหรือลำสแตนเลสครับ
แน่นเพี้ยเลย
อ่าแน่นเพี้ย
ลำเหล็กครับ
นี่สับใหม่แน่นเพี้ย
อืม
มันรู้สึกมันเบากว่าของเดิมนะเพราะว่าของเดิมมันสี่สี่ปอนด์สี่จุดห้าด้วย
อ่า
อ่า
แต่เนี่ยมันจะใกล้ๆกับอ่าวิลสันแต่เบากว่าหน่อย
อ่า
เอออาจจะแต่งมาคือเปล่าก็ไม่
เออ
อ่าอ่าเป็นไปได้ที่อาจจะทำเซียมานิดนึง
แต่ปืนคือ อุ้ย แต่ปืนคือแน่นเพี้ยเลย
เออ
อ่าแน่นแน่นมาก
ไหนๆผมลองหน่อย
อุ้ยสวยสวยสวย อ่ะพี่นิวลองพี่นิวลองเนี่ยเห็นไหมแน่นเพี้ยเลย นะ ลองน้ำหนักไกลดูพี่ สายชักเร็วต้องพี่นิวครับนี่
พอๆกันกับวิลสันแต่แต่แต่หลุดเร็วนี่หลุดเร็วกว่า
ใช่ใช่แต่เฉียบกว่าไหม อืมหลุดเร็วกว่า
หลุดเร็วกว่าวิลสันหน่อย
อ่ะลองดูพี่ตั้ม ปกติจับอย่างนี้ไหมพี่
จับอย่างนี้ครับผมถนัดจับอย่างนี้ นี่พอไปแก้นี่ตายเลยนะไม่มีคนทักกูด้วยไอ้ นี่นั่งเฉยไม่ไม่ไม่พูดไม่จาอะไร
ผมเห็นแล้วผมเห็นพี่ทำแต่ผมก็ปล่อยพี่เล่น
โอ้ยเห็นบ่อยเลยพี่
เออชอบโชว์คนเนี้ย
โอเค
เห็นไหมพี่ใกล้ๆ
ชอบโชว์
อันนี้อันนี้อันนี้อืมแต่อันนี้ดูสั้นดีนะ
กับวิลสันเนาะอืม
เออระยะไกลสั้น
ดูสั้นดิ อืมดูสั้นแต่กำแพงไม่ชัดเท่าวิลสัน
ถ้าปกติตัว Baer ที่เป็นตัวโครมอะสีขาวจะเรียกหมีขาวตัวนี้เรียกอะไรพี่
หมีขาว
หมีหมีหมีดำ
หมี หมีไม่เห็นนะผมอะ
โอ้หมีไม่เห็น
เห็นไหมไม่เห็นมีหรอ
ไม่เห็น
เออ
คนชอบเรียก หมีหมีผมไม่
ใช่ใช่
แต่โลโก้เขาเป็นหมีจริงๆนะพี่
ก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ผมไม่เห็นหมีผมก็บอกว่าผมไม่เห็นหมี
โลโก้แบร์ นี่ไงหมีอยู่ที่เสื้อ
เอออันนี้อันนี้เรามีสองตัว
เออ
มีสองตัว
โอเค
ไปไปลองยิงเถอะ
อ่ะไปกันครับ
เดี๋ยวเราจะทดลองยิงแบร์นะครับพีเบียทูนะครับที่ระยะเจ็ดหลานะครับที่เป้า
ครับ ครับ
ไอ ดี พี เอ
ครับ
อืม
ด้วยกระสุน เอฟ เอ็ม เจ บ้านเรานะครับดูกลุ่ม
อ่า ครับดูกลุ่ม
สามนัดคนละสามนัด
อ่าฮะ
พี่เสเริ่มก่อน
อ่ะ
ครับ
มาครับ
เชิญครับ
โอเค
อ่ะเปิดก่อนเลยงั้นแต่ด้ามแอบรวมๆนะนี่เราต้องหาข้ออ้างไว้ก่อนถ้าเรายิงไม่ดี
ครับ
<laughs> สวยจริงครับทุกคน มา เอ็ม เอ็ม เจ นะครับ ปุ๊บ โอ้โห ถ้าจะฟิตขนาดนี้
อันนี้จี้หรือนั่งแท่นเนี่ย
ที่ ที่เนี่ย
โอเค จี้ครับจี้
ยัดรูยัดรูนัดที่สองสามสองสามอยู่รูเดียวกัน
เออ จี้เดี๋ยวเขาแอบลงล่างนิดนึง
ครับ
นะครับโอเคมาต่อไปครับ อ่ะอาจารย์เทคนิคครับ แบก็คือแบจริงอ่ะ โอ้แม่นเลยอ่ะ นะพี่ตั้มเอียงขวา <laughs> อู้
แวบ
แบบนิดนึงมีกันคนละหน่อยสองหน่อยอ่ะ
นัดสุดท้ายแวบ ธรรมชาติ ของ นัดสุดท้าย
เออแต่รู้สึกว่าแบร์ recoil หนักกว่าเพื่อน เป็นเพราะ fitting มาหรือเปล่าพี่ใช่ไหมเออ
ไม่ได้แวบหรอกเราพยายามจะแก้ไง
<laughs>
โอ้โหศูนย์ทึบ
เอาอีกแล้วบ่นทุกอันเลย <laughs> ส่วนใหญ่นักกีฬายิงไปบ่นไปจะยิงดีนะครับเออ อียา ขวาหวย สวยสวย อืมโอเค
เหมือนเหมือนสไลด์มันวิ่งสองจังหวะ
มันหลุดนี่ไงมันหลุดจากหัวมาหลุดจากหัวกึกกึก
กึกกึก กึกกึก
ใช่ไหม
แล้วมันก็ถอยกลับไปกึกกึกไงเพราะว่าฟิตมันฟิตหัวไง
แต่รู้สึกว่ากระบอกเนี้ยรู้สึกทุกคนว่ามันมีอะไรสักอย่าง
อ่ะไปสรุปกัน
อ่ะ เดี๋ยวถือไปด้วยพี่ถือไปด้วยถือไปปุ๊บ อ่า นี่เราแก้ตัวได้แล้วกล้องนี้
มันจะต้องมีแวบกันทุกคนนะ
โอเค หลังจากที่เราทดสอบนะครับ ของของพี่เสเป็นไงครับของพี่เส
อ่าสวยเลยครับสวยเลยตัวนี้
ของพี่เสร้อยรูนะครับ
อ่า
เข้ารูเดียวกันสองนัดนะครับแล้วก็ขยับมานิดนึงของพี่ตั้มครับ
นัดแรก อ่า ประมาณนี้
ของพี่ตั้มก็ร้อยรูสองนัดแล้วก็นัดนี้กินบน
ครับ อืม
ของผมก็นัดแรกหลุดมานี่เลยนะครับแล้วก็นัดสองนัดสามอยู่นี่นะครับ
นัดแรก
แต่พี่ตั้มไม่น่าแก้เลย
ความรู้สึกส่วนตัวของผมคือเหมือนเหมือนปืนมัน มันสไลด์มันไม่แฟต
อ่า
นะครับมันวิ่งไม่แฟตแล้วมันกึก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 หน้าทิ่มลงนิดนึงแล้วก็ใบศูนย์หน้ากับศูนย์หลังอ่ะไม่มีช่องไฟเลย
อืม
จัดศูนย์
ลำบาก
ค่อนข้างลำบากศูนย์หน้ามันใบใหญ่แล้วมันไม่มีช่องไฟซ้ายขวาผมก็เลย
ใช่ใช่ครับ
balance ซ้ายขวาไม่ได้
อืม
ศูนย์ที่เรายิงมาสองกระบอกก่อนหน้านี้ใบศูนย์หน้าเล็ก
เออ
แล้วเล็งได้คมกว่า
อืม
อืม
อ่ามีผลจริงๆนะใบ
ใช่ใช่ครับ
สำหรับ
ศูนย์หน้า
ผมเองเนี่ยคือจริงๆด้วยสไตล์การยิงผมผมห้ามใจตัวเองไม่ค่อยอยู่บอกก่อน
อืม
ผมจะพยายามยิงช้าแหละ
ห้ามใจเท่าไรครับ
ก็ไม่อยู่สักที
โอ้
พอยิงเข้าไปแล้ว
<laughs>
อาจจะรู้สึกว่า อยากจะยิงเร็วๆ
เออ
แต่แต่พี่ตั้มมาอดไม่ไหวจริงนัดเนี่ยนัดบนอะพอจริตจริตในการยิงแล้วกัน
เออ อืมอดไม่ไหวผมอดไม่ไหวจริง อืม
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 ตามสไตล์อ่ะแล้วพี่เส สำหรับพี่เสจริงๆพี่เสยิงอ่ะกลุ่มดีอยู่แล้วเราอ่ะพวกเราอ่ะเอาเอากลุ่มของพี่เสน่ะเป็นตัววัดว่าอ๋อปืนมันกินต่ำ
เออ
ครับ
เออ
อ่า
เอ้าสรุปว่า
แต่แต่ผมไม่ได้แก้นะ
อ่าผมก็
เออ
ผมผมไม่ได้แก้ผมเล็งตามที่สายตาผมเห็น
ไม่ได้แก้ผมไม่ได้แก้ ผมมายอมรับเอาผมแก้ผมแก้นะสุดท้าย
อ่ะ
อืม
ครับ
นั่นแหละแล้วมันเห็นผลเลย
อืมแต่ส่วนตัวผมมาถูกจริตกับ
อืม
Baer อยู่แล้ว
อ่า
คือ Baer ไม่ว่าจะเป็น
เออ
Baer เดิมมายังไงก็ยิงได้แต่
อ่า
เออ
ผมแพ้ Baer แต่ง ผมยิงไม่ได้
อ๋อ โอเค
เออ
ครับ
นะครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณร้านปืนเทเวศอีกแล้วนะครับปืนกระบอกนี้จากร้านปืนเทเวศนะครับเอื้อเฟื้อปืนมาให้เราได้รีวิวได้ทดสอบกัน
ครับ ครับแล้วก็ขอบคุณสนามสามสามสามรังสิตนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่
ครับ ครับ
คุณขอบคุณตัวเอง
อ่ะอ่ะเอาไฟไม่เปลี่ยนเลย
อ่ะขอบคุณด้วยครับขอบคุณตัวเอง
ขอบคุณตัวเอง
<laughs> อ่ะพอโอ้ยพี่พี่พูดเลย
ขอบคุณตัวเองที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้
ครับผม
ครับขอบคุณนะฮะช่องพ่อบ้านด้านหนวดนะครับที่มา
ครับผม
ครับ
collab กับช่อง Ma Khuy Guns
ก็ใครที่ติดตามช่องพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับก็จะเห็นอยู่แล้วว่าพี่เสเขาก็มีคอนเทนต์ดีๆนะครับยังไงก็ฝาก
ครับ
ครับผม
Subscribe ทั้งพ่อบ้านหน้าหนวดแล้วก็ Subscribe ทั้ง Ma Khuy Guns นะครับผมแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับผม ขอขอก่อนไปพี่ขอช่องเป็นภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งสำเนียงภาษาอังกฤษนะ
อ่ะให้เขาพูด
มา
Ma Khuy Guns นะครับ Ma Khuy Guns นะตามนี้นะครับ
ครับผม
โอเคนะครับวันนี้ไปก่อน
อ่าครับ
ครับ
ครับสวัสดี
ผม
สวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ